ยิ่งกว่าละคร เปิดภาพเม่ทั้งสองคนของใหม่ดาวิกา เป็นซุปตาแถวหน้าของเมืองไทยไปแล้ว กับสาวหน้าสวยหุ่นเป๊ะอย่างใหม่ดาวิกา ที่ตอนนี้มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามมากมาย ทั้งงานละคร ภาพยนตร์ โฆษณา ถ่ายแฟชั่น ยิ่งตอนนี้กำลังเฉิดฉายสุดๆ กับบทบาทนางวันทอง ที่หลายคนต่างยกนิ้วให้กับการแสดงของเธอ ทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนับตั้งแต่อยู่ในวงการมา ชื่อเสียงของเธอถึงไม่มีวี่แววที่จะลดน้อยลงไปเลย สำหรับใครที่อยากรู้ว่าใหม่นั้นเธอเป็นลูกครึ่งไทยเบลเยียม คุณแม่เป็นชาวไทย ชื่อรัตนากรชมยง ส่วนคุณพ่อเป็นชาวเบลเยียม ชื่อแดนนี่โฮเน่ สำหรับชื่อเดิมของเธอคือดาวิกา มาจากชื่อนางเอกภาพยนตร์รัสเซียที่คุณพ่อชื่นชอบ ส่วนชื่อเล่นใหม่มาจากชื่อของใหม่เจริญปุระ นักร้องที่คุณแม่ชื่นชอบนั่นเอง ด้านการศึกษาในวัยเด็กใหม่ดาวิกา เรียนที่โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมือง และต่อชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนนานาชาติเกวลี จบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต หลักสูตรนานาชาติ และถึงจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่เธอก็มุ่งมั่นเรียนต่อในระดับปริญญาโท จนวันนี้เธอก็ทำสำเร็จเป็นมหาบัณฑิตจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่าช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ดารานักแสดงได้มีเวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัวในวันขึ้นปีใหม่ของไทย รวมถึงนางเอกสาวสวยใหม่ดาวิกา ที่ในวันเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ ก็ขอเอาฤกษ์เอาชัย โดยการรดน้ำดำหัวคุณแม่ ลูกสาวที่น่ารักของแม่หมวย มีพวงมาลัยมาไหว้ขอพรกับคุณแม่ แม่ลูกใส่เสื้อทีมสวยสดใสเหมือนกัน และคุณแม่ที่ดูสาวสวยมาก ลูกสาวได้แม่มาเต็มๆ ภาพอบอุ่นของครอบครัวใหม่ดาวิกา ที่มีว่าที่ลูกเขยอย่างเต๋อฉันทวิชช์เข้ามาคอมเมนต์ด้วย ที่ทำให้เธอมีในทุกวันนี้ เห็นได้จากภาพความรักที่ใหม่มีต่อผู้จัดการส่วนตัว ที่เปรียบเสมือนคุณแม่คนที่สองของเธอ ความกตัญญูต่อแม่แท้ๆอย่างแม่หมวย ใหม่เธอก็ยังไม่ลืมที่จะแสดงความรัก ซึ่งเป็นวันเกิดของแม่หมวย ใหม่ดาวิกา ได้แสดงความรักต่อแม่ นำพวงมาลัยมาไหว้แม่ และก้มกราบเท้าแม่ ภาพความประทับใจและความน่ารักของใหม่ดาวิกา ที่มีแต่แฟนๆเข้ามาชื่นชม